Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย Nautilus Light จาก Nautilus Tuna เป๊ปซี่กลิ่นไลม์ ผลิตภัณฑ์โอวัลติน ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์สูตรเข้มข้น
กลับมาแล้วคุณผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand เตรียมตัวปาร์ตี้กันอย่างเต็มที่เกมต่อไปนี้ขอบอกว่ายาก เพราะว่ามันมีความเชื่อมโยง คุณรู้หรือไม่ว่าทุกๆคนมีความเชื่อมโยงกันอยู่เดี๋ยวจะได้เห็นกันเต็มๆเลยครับกับเกมต่อไปนี้แต่ต้องบอกว่าถ้าใครทำพลาดโอ้โหเก็บกวาดเหนื่อยเลยแหละเพราะเกมเกมนี้สนับสนุนโดยน้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy กับต่อตาตั้ง ข้างหลังตรงนี้ คือภาพเพื่อนๆดาราของเราในวงการและมีความเชื่อมโยงกันอยู่ ผมจะให้คำใบ้คุณไปหยิบเขามาวางที่กล่องนี้นะครับต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหยิบวางผิดเมื่อไหร่ไอ้กล่องนี้ดีดทุกอย่างล้มระเนระนาดช่วยกันเก็บไม่ได้ไอ้คนที่ตั้งผิดเก็บคนเดียว ถ้าคุณต่อครบทั้งแปดคน และเร็วกว่าอีกทีมหนึ่งได้โบนัสอีกห้าคะแนน
ว้าว
ฉีกกันตรงนี้แต่บอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเล่นเกมนี้แล้วเหนื่อยเดี๋ยวผมจะมี gift set ก็ให้กับหัวหน้าทีมทั้งคุณตั้มและคุณแบงค์เอากลับบ้านไปเลยจากน้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy นะครับให้ไปชงดื่มนะครับเพิ่มความหวานชื่นรื่นรมอีกด้วย เดี๋ยวนี้ผมจะเอาสีแดงใส่โซดาบีบมะนาวนิดๆโอ้โห สดชื่นเหลือเกิน
จัดมา จัดมาเลย
จัดมาเลยไหมทีมงานจัดมาใครเอาบ้างใครเอาบ้าง
คลาสสิกมากคลาสสิกมาก
อ่าอ่าโอเค
แดงโซดามะนาวครับ
อะไรนะ
แดงโซดามะนาว
แดงโซดามะนาวเอาแดงโซดามะนาวหมดเลยนะ
ได้เลยครับผม
ผมเอาแดงมะนาวโซดาครับ
ทุกคน แดงมะนาวโซดาเอาไม่เหมือนกันนะ
ได้ครับผมมันมะนาวโซดาน้ำแดง
มะนาวโซดาแดงสมบัติ take order นิดหนึ่ง แดงมะนาวโซดาโซดามะนาวแดงมะแนงดาวโซดา
แมงดามะนาว
เอา
แมงดามะนาวโซดาครับผม
ไม่มี โซดาเรามีอยู่แล้ว น้ำแดง Hale's Blue Boy เรามีอยู่ข้างหลัง มะนาวข้างบ้านไปขโมยมาไป
มะนาวขโมยเฉียบเฉียบ
เออ นะฮะ เราจะเริ่มที่คุณตั้มก่อนนะครับผมเรามาดูกันครับว่าเหล่าซุปตาที่มีความผูกพันนั้นเป็นใครกันบ้างพร้อมแล้วเปิดผ้า นี่ มีคุณมิวมีมิกกี้เมาส์มีลูกกอล์ฟมีเสือธนพรนั่นเจนนี่ก็มีนะฮะเทย่า คุณเต๋าคชาคุณแอนทองผสมและสุดท้ายคุณบี้เอาสิเขามีความผูกพันกันอย่างไรเตรียมตัว คำใบ้ก็คือคนคนนี้เป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งเฟอร์บี้
มิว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 
มิวนิษฐา
อ่ามิวนิถา ต่อไปไว้หน่อย
ถูกต้องคนต่อไปเป็นโก้นะ มิวนิษฐากำลังมีผลงานละครเรื่อง อกเกือบหักแอบรักคุณสามี
พี่แอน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 
ซึ่งมีคนคนนี้เป็นผู้จัด ถูกต้อง คุณแอนทองผสมเคยรับบทเป็นมุนินและมุตตาซึ่งมีคนคนนี้รับบทเดียวกัน
อ่าถูกต้อง
เจนนี่เกิดที่ลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกับคนคนนี้
มิกกี้เมาส์ป่ะ
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์
ดีเจพี่ลูกกอล์ฟไงพี่ลูกกอล์ฟอ่ะ
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
พี่ลูกกอล์ฟเกิดสุราษฎร์
ไม่น่าจับไม่น่าจับไม่น่าจับ
มิกกี้เมาส์เกิดวันที่สิบแปดพฤศจิกายนเช่นเดียวกับคนคนนี้ใคร
พี่บี้พี่บี้
พี่เสือพี่เสือ
ไป
พี่บี้
พี่เสือ
แล้ว
พี่บี้เดอะส
ใครคนต่อไป
พี่เสือคชาคชา
ตาร์
เอาไปเอาไป
เอาออกไป
ล้มอ่ะมันไม่ล้ม
เลี้ยงก่อน
ใครใครใคร
ก็บอกว่าพี่เสือ
เอาใครบี้พี่บี้ไปพี่บี้ไป
พี่เสือ
โอ้เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
พี่เสือ
เอาเอาพี่เสือพี่เสือไป
ปล่อยตัวนี้เลี้ยงลูกก่อนเลี้ยงก่อน
พี่เสือพี่เสือ
เลี้ยง
พี่เสือ
พี่แอนพี่แอน
พี่แอนพี่เจนนี่
พี่เจนี่มิกกี้เมาส์พี่เสือพี่เสือเร็วหน่อยเร็วเร็วพี่เสือพี่เสือ
พี่เสือพี่เสือ
พี่เสือ
พี่เสือพี่เสือไม่ใช่
ถูกต้อง เสือธนพลเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเดียวกับคนคนนี้
การสิงใครวะ
เต๋าเต๋าเต๋ากาผีเต๋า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 
พี่คชาพี่คชา บี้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 
เพื่อนผมเพื่อนผมเพื่อนผม
ถูกต้อง
เพื่อนผมเพื่อนผม
เขาเคยออกซิงเกิลกับค่ายเพลงที่ประเทศเกาหลีเช่นเดียวกับคนคนนี้
ไปไปคชาคชา คชา พี่บี้เหรอ
พี่ลูกกอล์ฟพี่ลูกกอล์ฟ
บี้บี้บี้
ไม่ใช่
พี่ลูกกอล์ฟ
บี้
พี่บี้ออกเพลงที่เกาหลีเหรอ
เอย่าโรเจอร์
ใช่เหรอ
นะ
ถูกต้องบี้เคยศึกษาที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเช่นเดียวกับคนคนนี้
คชาคชา
วางวางวาง
หมดเวลากรรมการครับตกลงเขาได้หนึ่งสอง
วาง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหรือไม่ครับ ถูกต้องได้ ได้ไปทั้งหมดแปดคนสิบหกคะแนน ได้ไปสิบหกคะแนนทำได้ดีมากถ้าเกิดว่าทีมนี้สามารถเรียงได้แปดกล่องเหมือนกัน แต่ยังไม่มีหมดเวลาคุณอาจจะชนะได้โบนัสห้าคะแนนนะครับทีมของคุณมีใครบ้างเราจะมาเปิดกันดูนะครับ เปิดผ้า มีคุณอ้ามคุณไอซ์คุณบอยคุณปูยาย่าแอนดิวคุณจอนก๊อฟว่านและกระตู่เฮ้ยเชื่อมโยงกันได้อย่างไร เริ่มกันเลยคุณแบงค์คนแรกนะ
แบงค์เอาให้ได้ไหม
คนคนนี้คือเจ้าของผลงานเพลงระยะปลอดภัย
ว่าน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 
ถูกต้อง ว่านเคยเข้าร่วมแข่งขันร้องเพลงรายการ Academy Fantasia ในปีเดียวกันกับคนคนนี้
บอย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 
ปีเดียวกัน
ถูกต้อง บอยพิษณุมีภรรยาเป็นชาวสวีเดนซึ่งพ่อของคนคนนี้ก็เป็นชาวสวีเดน
ยาย่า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 
จอนเอายาย่ายาย่า
พี่ตู่ภพธรพี่ตู่ภพธร
ยาย่ายาย่าเป็นนอร์เวย์ยาย่านี่นอร์เวย์ยาย่านี่นอร์เวย์
ยาย่า
ยาย่านี่นอร์เวย์จำได้จำได้
เอาเอาปูหรือเอาจอนเอาใครดีเอายาปูก่อนปูก่อน
ปูปายาเคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนร่วมฤดีเช่นเดียวกับคนคนนี้
ใครล่ะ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 
ยาย่ายาย่าย
ยาย่ายาย่าไม่ได้เรียนที่เมืองไทยไม่ใช่เหรอ
พี่ตู่ภพธร พี่ตู่ภพธร
ย่าค่ะ
พี่ตู่ภพธร
ไม่ใช่
ไอ
ไอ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 
อ๋อร่วมฤดีกอล์ฟเรียนที่นี่
เออ ก๊อฟพิชยะเกิดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เช่นเดียวกับคนคนนี้
อ้ำอธิชาติ
พี่จอนพี่จอนพี่จอน
จำได้จำได้จำได้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
จอนจอน จอน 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 จอนพี่จอนพี่จอน
ยี่สิบ กุมภาใคร
ไงเขาเป็นวาเลนไทน์
ยาย่ายาย่าเพิ่งเล่นละครด้วยกันเขาเพิ่ง
เก็บก่อน
ยาย่ายาย่าเล่นละครด้วยกันเล่นละครด้วยกัน
ปูปู
นั่นแหละข้างบน
ห้ามช่วยห้ามช่วย
กองกองกอง
เล่นละครด้วยกัน
หน้าหน้า
หน้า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 ปูหน้าปูหน้าปู
หน้าหายหน้าไปไหนหน้าปูอยู่ไหน หน้าปู
หน้าปูโอ้ยมึงกินข้าวหรือยังเนี่ย
ยาย่ายาย่าไม่ได้เกิดกุมภาไม่ได้เกิดกุมภา ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดตัดเลยตัดได้เลยตัดได้เลย
แอนดิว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 แอน
แอนนิวแอนนิว
ดิว
แอนนิวตอบไปแล้วไม่ใช่หรอ แอนนิวตอบไปแล้ว
แอนดิววางไปแล้ว
เช็คแบงค์ นายทำดีที่สุดแล้ว พูดตรงๆเพื่อนๆฝั่งเนี้ยเสียงสู้ฝั่งนู้นไม่ได้เลย ไอ้ฝั่งนู้นพูดมามึงก็เชื่อฝั่งนู้น ทีมนู้นเนี่ยเขาได้ไปแปดแต่พวกคุณเนี่ยนะครับได้ไปสี่คนคูณสองเท่ากับแปดบวกกับสิบเจ็ดนะครับยี่สิบห้าคะแนน เพราะฉะนั้นทีมนี้ได้ไปสิบเจ็ดบวกโบนัสอีกห้าตอนนี้นำแล้วสามสิบแปดต่อยี่สิบห้าเฮ้ย
โอ้นำเยอะ
ในเมื่อพวกคุณเล่นกันเดือยขนาดนี้นะครับผมจะให้กิฟต์เซตนี้กับหัวหน้าทีมทั้งสองคุณแบงค์คุณตั้มครับเชิญทางนี้เลย เอากิฟต์เซตออกมา นี่รับไปเลยนะครับผม gift set น้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy นะครับสีสันสวยงามน่าทานมาก ๆ แล้วก็มีหลายกลิ่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสละครีมโซดาสับปะรดนะครับและรสอื่น ๆ อีกด้วยนะครับยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะผมบอกเลยนะครับเอาไปชงดื่มเนี่ยนะครับผมหวานชื่นรื่นรมกันไปเลยสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศส่วนเหล่าซุปตาของเราที่อยู่ที่นี่นะครับถ้าท่านอยากดื่มนะครับผมเพื่อสร้างความสดชื่นเราเตรียมไว้ให้ท่านแล้วนะครับที่เคาน์เตอร์บาร์ไปพร้อมแล้วไปสดชื่นรื่นรมกันดีกว่า
สำหรับเกมต่อตาตั้งนะครับรอบนี้ผมกำลังต่อคุณก๊อฟพิชยะอยู่แล้วกำลังหาว่าใครเกิดวันเดียวเขาคนต่อไปอ่ะแล้วทีนี้ทีมผมก็ช่วยกันแหละครับช่วยกันเต็มที่เลยลองคนที่หนึ่งคนที่สองก็เด้งคนที่สามก็เด้งเด้งหาไม่เจอสักทีว่าเป็นใครก็ขอบคุณทีมมากครับที่แบบตะโกนจนสุดเสียงเลยแหละแต่ว่าทีมนู้นตะโกนดังกว่าแต่ก็ถึงยังไงผมก็ไม่ยอมแพ้ครับผมจะเอาคืนเกมหน้าครับ